สวัสดีผมเฮนรี่ วันนี้ระหว่างที่ผมกำลังเดินในปราสาทก็มีคนเรียก
เฮ้ย นายใช่เฮนรี่หรือเปล่าอ่ะ
ใช่ครับ
ฉันเป็นผู้ตรวจการหรือเรียกง่ายๆว่าตำรวจ
แล้วคุณเรียกผมทำไมมีอะไรหรือเปล่า
ฉันแค่ได้ยินชื่อเสียงนายมาเยอะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นคดีอะนะ ถ้าฉันได้ค่าหัวนายก็คงดี แต่ถ้าฉันให้พรรคพวกของฉันลุมตีนายก็คงไม่ดี งั้นเอาวิธีแบบลูกผู้ชายแล้วกัน เข้าไปประลองในสนามประลองกันเถอะ ฉันได้ยินว่านายสามารถเอาชนะอัศวินได้แบบง่ายๆเลยนี่ ถ้าฉันชนะ ฉันก็ได้เงินค่าหัวของนาย แต่ถ้านายชนะฉัน ฉันก็จะยกคดีทั้งหมดให้เลย ตกลงไหมล่ะ
ตกลงก็ได้
เอาละ ถ้าตกลงกันได้ นายจะใช้อาวุธอะไรล่ะ
เอาเป็นดาบมือสองแล้วกันจะได้ถือสองมือแล้วเดี๋ยวกูจะสนองให้เกิดฉากสยองเอง จากนั้นพวกเราก็เข้าไปประลองตอนแรกศัตรูก็โจมตีผมไม่กี่ทีแล้วก็ดีใจใหญ่ แต่ไม่กี่วินาทีต่อมาผมก็โจมตีจนมันต้องยอมแพ้
ยอมแล้วยอมแล้ว ขอโทษที่ไปหาเรื่อง ฝีมือนายแม่งสุดยอดเลย ฉันไม่แปลกใจแล้วทำไมนายรอดมานานขนาดนี้ โอเคโอเค ฉันจะยกฟ้องคดีทั้งหมดทันทีเลยนะ ปล่อยฉันไปเถอะ
ถ้าผมปล่อยคุณให้รอดก็คงไม่ใช่เฮนรี่ถึงมึงจะยกคดีแต่กูก็ยังไม่ใจดีอยู่